อันนี้ก็ ทวาราวดียืนครับ3 องค์ องค์ซ้ายกับองค์ขวานะครับ จะเหมือนกันมากครับน่าจะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับองค์กลางก็
นี่ป๋ามาป่ะ
เป็นอีกแบบหนึ่ง
ไปแล้วไป 3 โมง 3 โมงก็ไปแล้ว
น้ำหนักนะครับหนักทีเดียวครับ
เออ
ไม่มีใครคุยด้วย
ไม่มีใครคุยด้วย
ดูขุมสนิมสิครับครับเห็นมีรอย
คุยด้วยนะ
ผุกร่อนนะครับก็มีอายุครับเนี่ยสำริดนะครับ
กิน
แต่ละองค์หนักทีเดียวครับ
โอ้โหแรงนะ
ขอโทษนะครับมีแขกเข้ามาคุยกัน
มันไม่ได้สีเหรอ
เดี๋ยวเปิด เสียงกลบ
ยี่เก่ง
องค์นี้องค์กลางองค์ย่อมมาหน่อยนะครับ
เขาบ่นเรื่อง
แต่ละองค์นี้ก็เนื้อจัดใกล้เคียงกันยุคเดียวกันครับ
คน ไม่รู้
รถใหม่เดี๋ยวรอ2 วันไม่เกิน เขาบอกอะไร
เขาด่าให้ ชื่ออะไร
ไอ้โอ้ย
อันนี้องค์ขวา
แบกถุงอ่ะ
แป๊ะ
แต่ละองค์ก็
บอกไอ้แป๊ะกูให้มึง 1,000ไหมมึงไล่มันให้จน
มีน้ำหนัก
กูไล่มันไม่เห็นจนเลย กูพูดอย่างมันพูดอีกอย่าง
สวยงามครับสวยงาม
นั่นมันกลับคำอีก เขาให้แป๊ะ1,000ไปไล่
ก็เดี๋ยวไปเข้า Google ดูนะครับดูว่า
จนเรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ได้มึงบอกพูดมาเลย
เซิร์ชเข้าไปรูปเทวรูปทวาราวดียืนนะครับ ก็จะเซฟมารูปที่ใกล้เคียงนะครับ
ไอ้ 12-7 แล้วยังไม่จบอีกเหรอวะเนี่ย
แล้วเอง
ฮะ ภาษา เกมหนึ่งที่จะชนะ20อ่ะ
ประมาณนี้แหละครับ
เกมหนึ่งชนะ นี่มันเก่าแล้วนี่อันนี้
อะไรชนะ
เก่าแล้ว นี่ชนะ
มา
แบบสนิมน้อยก็มีนะครับไม่ใช่สนิมจะต้องเยอะอย่างเดียวครับ บางทีสนิมนี่ท่านอยู่ข้างบนไม่ได้โดนฝังข้างล่างนะครับสนิมก็น้อยหน่อยครับเหมือนสมเด็จนะครับแบบเดียวกัน ที่อยู่ข้างล่างก็จะต้องเกิดคราบเยอะหน่อย